จังหวัดตราดมีการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายณัฐพงษ์สงวนจิต ในฐานะประธานกรรมการพอ.สว.ประจำจังหวัดตราด เป็นประธานในการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ 2 มกราคม โดยการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.ออกให้บริการประชาชน ที่ศาลาการเปรียญวัดฉางเกลือ บ้านฉางเกลือหมู่ที่ 6 ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราด พร้อมกับการจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน สำหรับการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.ออกปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชน ให้การรักษาป้องกัน ส่งเสริมและฟื้นฟู สุขภาพอนามัยของประชาชน มีบริการต่างๆประกอบด้วย ตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาแพทย์แผนไทย การให้บริการงานทันตกรรม การให้บริการตรวจสารเคมีในเลือด การให้บริการนวดเพื่อสุขภาพ การให้บริการตรวจหาเชื้อมาลาเรีย การให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ การเปิดรับบริจาคอวัยวะและดวงตา ส่วนการจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน จัดขึ้นเพื่อมุ่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนถึงพื้นที่ โดยการนำบริการระดับจังหวัดและระดับอำเภอ มาให้บริการประชาชน เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งนำนโยบายของภาครัฐที่สำคัญ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ มาชี้แจงให้กับประชาชน โดยมีการมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชน การมอบเบี้ยยังชีพ และมอบถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้ อย่างไรก็ตามการจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน พบว่ามีความต้องการของประชาชนในพื้นที่ที่สำคัญ คือปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร โดยมีผู้แทนโครงการชลประทานตราด ร่วมให้ข้อมูลในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับประชาชนครับ